ได้แล้วเราก็จะกินตั้งแต่อ่อนประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เพราะถ้าเรารอให้มันแก่ดี
ให้ให้ดีตั้งอาทิตย์พอดี
อืม ถ้า
ว่าอาทิตย์เนี้ยพอดี
ดิฉันอยากกินนะคะทุกคน <laughs> พี่หลีก็เลยมาหักให้สักสองฝัก เพราะว่ากินเยอะไม่ได้ค่ะ ต้องกินได้แค่วันละหนึ่งฝักนะคะ
ว่าอาทิตย์เนี้ยพอดีเลย
เออ ถ้าถ้าปล่อยให้มันแก่เต็มที่มันก็จะนี่ไง
เล่เดี๋ยวผมดำๆนะนะ
เอ้ยอันนี้
นวลลำเติบนี่ อันนี้นาได้นี่นี่เติบไปเลย
อันไหน เออไหนไหน
อันนี้นา
เอาอีกสักฝักสิ
นี่นาได้
อ่ะ เอาอีกสักฝัก เอาสองฝักพอมันยังไม่แก่เท่าไหร่ทุกคนว่ะ
อืมเดี๋ยวไม่ดีที่
แต่เราปลูกกินเองอะภูมิใจ
อืม
โอ้ นี่ก็ยังอ่อนอยู่ไม่เป็นไร
อืม อืมต้มกินเล่นได้
เออเอาไปต้มกินเล่นก่อนเพราะว่าดิฉัน
ต้องให้นี่ดำปืดนะประมาณนั้นอืม
อืม
ไม่ต่ออะไรนะ
ไม่เป็นไรดดิฉันอยากนะคะทุกคน ดิฉันดิฉันอยากกินสามีก็เลยมาหาให้สองฝักค่ะนี่ นี่นี่นี่